สวัสดีค่ะ tuniez83 นะคะ วันนี้ตูนมาทำวิดีโอกันอีกแล้วนะคะ แต่วิดีโอคราวนี้ก็เป็นประจำปี 2011 ก็เป็นธรรมเนียมทุกๆปีนะคะ ที่ต้องมีการรวบรวม ของที่เป็น best of the best นะคะ ของปี 2011 นี้นะคะ เมื่อกี้พูด 2010 หรือ 2011 เริ่มงงตัวเองนะคะ ก็เป็น ส่วนหนึ่งเท่านั้น จริงๆแล้วตัวก็จะมีตัวที่ชื่นชอบอื่นๆ แต่ว่าบางตัวก็เหมือนกับมีการหมุนเวียนเปลี่ยนไป แล้วท้ายสุดก็จะมาลงเอยที่เจ้าพวกนี้นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตุนจะเริ่ม list เลย แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอบอกก่อนว่าต้องใช้วิจารณญาณในการชมนิดนึงนะคะ เพราะว่าของบางอย่างเนี่ยก็จะมีการที่ได้มาทดลองนะคะ แล้วก็ติดใจแล้วก็ชื่นชอบ และบางอย่างก็ซื้อเองมาใช้นะคะ แล้วก็ชื่นชอบ แต่ว่า อันนี้เป็นความรู้สึกชื่นชอบจากใจจริงนะคะ ของtuniez83 ก็ลอง ชมกันดูแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็มีบางอย่างหรืออย่างไหนที่ตรงใจกับเพื่อนๆ น้องๆ พี่ๆ กันบ้างนะคะ ลองชมดูค่ะ เริ่มจากชิ้นแรกเลย หนึ่งเดียวตลอดในการ cleansing หน้านะคะ ของตัวนี้ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ cleansing express นะคะ ซึ่งตัวจะใช้เป็นตัวสีชมพู เพราะว่าสำหรับผิวธรรมดาถึงผิวแห้ง ก็ ใช้เช็ดมา รู้สึกว่าจะใช้ตัวนี้มานานมากแล้วประมาณสัก 3-4 ปีได้แล้วนะคะ ตั้งแต่มันเริ่มเข้ามาในประเทศไทยเลย ก็ติดใจเพราะว่าตัวเป็นคนที่ แพ้พวกออยล้างหน้า มันจะทำให้ผิวค่อนข้างแบบอุดตันเป็นสิวอุดตันนะคะ แล้วก็กลายเป็นสิวอักเสบในที่สุดก็เลยมาลงเอยด้วยเจ้าตัว Cleansing Express ตัวนี้ แล้วก็ พอใจมาก ก็หลังจากล้างหน้าแล้วมาดูตัวที่เป็นตัว ล้างเครื่องสำอางผิด เมื่อกี้เป็นตัวล้างเครื่องสำอางนะคะ ก็มาดูตัวล้างเครื่องสำอางที่เป็นเฉพาะจุด ตูนเลือกเป็นตัวนี้ค่ะ อันนี้ นับขวดไม่ถ้วนแล้วสำหรับปีนี้ ก็จะเป็นตัว L'Oreal ตัวGentle Lip and Eye Makeup Remover นะคะ ซึ่งตัวนี้สามารถล้างพวกเจ้าเครื่องสำอางที่กัน น้ำได้ออกได้ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ ที่สำคัญคือส่วนที่จริงๆมันมีหลายแบรนด์มากที่ผลิตแบบนี้นะคะ ที่เป็นแยกชั้นเป็นน้ำมันแล้วก็น้ำนะคะ แต่ว่าสำหรับตัว L'Oreal เนี่ยที่ตูนชอบเนี่ย เพราะว่าด้วยปริมาณ แล้วคือราคาปริมาณอะไรหลายอย่างคือมันคุ้ม แล้วก็ซื้อทีเดียวมันใช้ได้ค่อนข้างนานเลย ก็เป็นตัวนี้นะคะ จากนั้นก็มาถึงการ ล้างหน้า จริงๆจะมีขั้นตอนหนึ่ง อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตูนค่อนข้างชอบ เป็น cleansing wipe เป็นตัวผ้าไว้เช็ดเครื่องสำอาง ตูนก็จะใช้ของ Clearasil นะคะ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีขายในไทย ซึ่งตูนไปเจอในซูเปอร์มาร์เก็ตในออสเตรเลียตอนที่ไปทำงาน แล้วก็รู้สึกว่า มันพอดีว่าตอนนั้นไม่ได้พกอะไรไปเลย ในการล้างหน้าก็เลยไปซื้อมาแล้วใช้แล้วไม่แพ้ แล้วก็รู้สึกถึงความสะดวกรวดเร็วสะอาด เวลาพกไปต่างประเทศต่างจังหวัดอะไรเงี้ย เราไม่ต้องพกของที่เป็นน้ำ แล้วก็พกแบบนี้ไป มันก็ค่อนข้างสะดวกเลย แล้วก็เช็ดออกได้สะอาดค่อนข้างดี แล้วก็มาถึงตัวที่เป็น ตัวล้างหน้า เช่นเดียวกันก็ ของ Clearasil นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวเวอร์ชันของออสเตรเลีย ของเมืองนอกนะคะ แต่ว่าที่บ้านเองก็ใช้เป็นตัวเวอร์ชันของไทยเหมือนกันที่เป็นหลอดสีน้ำเงินนะคะ ตัวใช้เป็นตัวสครับ สลับกับตัวนี้ ตัวนี้ใช้ได้ทุกวันนะคะ แต่ตัวสครับนั้นตัวจะใช้ประมาณ 3 วันครั้ง ซึ่งมันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวออกมา ก็สรุปแล้วสำหรับตัวที่เป็น cleansing ตัวก็จะใช้เป็น Clearasil ตัวนี้นะคะสำหรับ The Best of 2011 นะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็มาดูตัวที่เป็น บำรุงกันนิดนึง ซึ่งตอนนี้ถ้าให้ตูนพูดถึงตัวบำรุงเนี่ยตูนจะชอบตัวบำรุงที่ช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิว เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ตาเหี่ยวย่นนะคะ ย้อยเชียก็ ตอนแรกๆเลยตูนจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง ผิวที่หยาบแล้วก็เป็นขุยนะคะ เวลาแต่งหน้ามันก็จะไม่ค่อยเนียน แต่ว่าตัวนี้ตูนใช้มาได้ประมาณ 3 เดือนแล้วแหละ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้าง work เลย ใช้ทีนึงก็ไม่เยอะอะค่ะ ประมาณแบบ พูดไม่ถูกประมาณเหรียญบาทเนาะ ประมาณเหรียญประมาณเหรียญบาทนะคะ แล้วก็ใช้ ค่อยๆตบเบาๆที่หน้านะคะ ให้โลชั่นเนี่ยซึมเข้าสู่ผิว แต่จริงๆเนี่ยมันจะมี อีก2ตัวที่ตอนนี้ก็ปลื้มอยู่นะคะ แต่ว่ามันเพิ่งมาเมื่อไม่นานมานี้ ก็คือ <laughs> อันนี้โชว์เพราะว่ามันเป็นมิกกี้เมาส์ คือตอนแรกเนี่ย ชอบเพราะว่าเป็นมิกกี้เมาส์ก็เลยฝากซื้อมา แต่พอใช้คู่กันทั้งหมดแล้วทำให้รู้สึกถึงความนุ่มชุ่มชื้นของผิวมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เป็นตัว arbutin กับอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นตัวไฮยาลูรอน นะคะ ของฮาดาลาโบเหมือนกัน อันนี้ อ๋อ เวอร์ชันนี้คือต้องบอกก่อน รู้สึกจะไม่มีขายที่ไทย อันนี้ขายที่ญี่ปุ่นนะคะ ไม่ได้ขาย ซื้อมาจากญี่ปุ่น แล้วก็ มาถึงบำรุงอีกอย่างหนึ่ง อันนี้มีขายที่ไทยค่ะ อันนี้ซื้อในบูธนี่เอง ใช้ไปได้ครั้งหนึ่ง คือถ้าพูดถึงมาสก์เนี่ย ตูนได้ลองหลายๆมาสก์แล้ว จริงๆถามว่าชื่นชอบไหม ก็ค่อนข้างชื่นชอบหลายๆตัว แต่ตูนจะไม่ชอบมาสก์ที่เป็นผลไม้ กรดผลไม้หรือ AHA ตูนจะใช้มาสก์ที่เป็นคอลลาเจน ไฮยาลูรอน หรือไม่ก็จะเป็นพวกแบบQ10 ที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวซะมากกว่านะคะ ก็มาติดใจเจ้าตัวนี้เพราะว่า อันนี้รู้สึกจะ ซื้อที่วัตสันกล่องละ 99 บาท มันมี2ห่อ มันพอดีกับหน้ามาก แล้วก็ในการที่มัน ให้ความชุ่มชื้นกับหน้าเนี่ยค่ะ คือมันซึมได้นานกว่าตัวอื่น คือด้วยความที่ดูเป็นคนผิวแห้งมากนะคะ เวลาการใช้ พวกมาสก์เนี่ย มันจะซึมไวแล้วก็แห้งค่อนข้างไว แต่ตัวเนี้ยมันเหมือนว่ามันเข้มข้นด้วยมอยส์เจอร์จริงๆนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสก็ลองไปใช้ดู มาต่อที่ตัว ก่อนที่เราจะไป ถึง เมคอัพ เรามาที่สกินแคร์ก่อนดีกว่าเนาะ ก็ยังมีสกินแคร์ที่ ตัวนี้ ตูนยกให้เป็นตัวที่แบบช่วยเรื่อง ใต้ความคล้ำใต้ตานะคะ ก็จะเป็นตัวการ์นิเย่ตัวนี้ คือถามว่ามันแบบเห็นผลเจ๋งๆเลยหรือเปล่านะคะ ก็ถ้าเทียบกับหลายๆตัวแล้วมันช่วยเรื่องความหมองคล้ำของใต้ตาได้ดีกว่าตัวอื่น ตัวอื่นจะอาจจะเพิ่มความชุ่มชื่นได้ค่อนข้างดี แต่ตัวนี้ก็จะลดความคล้ำ ได้ค่อนข้างดี แล้วก็มีตัวนี้มาถึงสเปรย์นะคะ ถ้ามาพูดถึงเรื่อง ความหอมบ้างก็จะ fragrance นะคะ ตัวจะใช้เป็นตัวสเปรย์ตัวนี้จะกลิ่นเหมือนแป้งเด็ก ซึ่งกลิ่นเบาๆนะคะ อันนี้เป็นของ Etude นะคะ แต่ถ้ามาพูดถึงน้ำหอมในดวงใจเลยสำหรับปี 2011 สำหรับตูนเลยนะคะ ต้องให้ตัวนี้เท่านั้น มองบลอง หรือที่เรียกกันมองบลังนะคะ ก็ เป็นน้ำหอม ถ้าจะไม่ผิดรู้สึกเป็นน้ำหอมตัวแรกของเขานะ เป็นกลิ่นของผู้ชาย คือตูนเป็นคนที่ชอบ มีกลิ่น ไม่ใช่มีกลิ่น ชอบกลิ่นน้ำหอมที่เป็นผู้ชายหน่อยๆ เพราะว่า ด้วยไลฟ์สไตล์ของตูนแล้วเนี่ย จะเป็นคนที่ค่อนข้าง active แล้วก็ไม่ค่อยจะหวานสักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นกลิ่นผู้ชายเวลา ผสมเหงื่ออะไรเงี้ย ก็มันจะเข้ากับชีวิตตูนซะมากกว่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อันนี้แบบ ชอบมาก เพราะว่ามันไปด้วยกันได้ดีกับเจ้าแป้งตัวนี้นะคะ Can Make ซึ่งถ้าใครตามตูนมาก็รู้แน่นอนอยู่แล้วว่าตูนเนี่ยใช้แป้ง อันนี้รู้สึกจะเป็นตลับที่ 5 ที่ 6 แล้วมั้ง แป้ง Can Make นะคะ ตัวนี้เป็น Concealer Powder นะคะ ซึ่งตูนก็ใช้มานานมาก ตูนใช้เป็นเบอร์ 03 ก็ยังคงเป็น ที่สุดของปี 2011 สำหรับตูน และทีเนี้ยเจ้าตัวเนี้ย พอ ใช้กับแป้งตัวนี้ เวลาฉีดพ่นมิสตัวนี้ลงไปแล้วมัน ทำให้แป้งเนี่ยค่อยๆละลาย แล้วก็เนียนไปกับผิว โดยที่ไม่ให้ความรู้สึกว่าแป้งนั้นเป็นผงแป้งบนใบหน้าค่ะ มันจะค่อนข้างแบบเนียน แล้วก็ ดูเหมือนเป็นผิวของเรา ก็เลย love มากๆ อันนี้เป็น Aqua Cure Facial Mist นะคะ Bamboo Water ของ Etude เช่นกัน ทำจาก สารสกัดจากไม้ไผ่ ซึ่งให้ความเย็นชุ่มชื่นกับผิวได้ดี ถึงไหนแล้วเนาะ ขอกระโดดไปกระโดดมานิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ได้เรียง แต่ว่าพยายามยกทุกอย่างมาวางกองไว้บนเตียง มาถึงคิ้ว ตอนนี้ หลังจากที่ได้ใช้เจ้าตัวนี้ก็ลืมทุกสิ่งอย่างไป ก็มาชื่นชอบกับ นี่ เป็นหลุมเป็นบ่อนิดนึง Eyebrow Powder นะคะ เป็นเจ้าตัวแป้งเขียนคิ้ว ซึ่งตูนใช้เป็น สีบรูเน็ตนะคะ ธรรมชาติมาก แล้วก็แปรงที่ใช้ของเขานะคะ ของ Anastasia นะคะ แปรงมันค่อนข้างอยู่ตัว ทำให้วิธีการเวลาเราเขียนคิ้วเนี่ยมันค่อนข้างง่าย แล้วก็เขียนได้รูปมากยิ่งขึ้น ถือว่าเป็นตัวที่แบบ work มากๆ แล้วก็มาสคาร่าคิ้วที่ อินมากๆ จะเป็นของ Etude ซึ่งตอนแรกเนี่ยตูนชอบของเคส แต่ว่าเลือกสีแล้วมันไม่พอดีกับผมที่ คือเวลาการเลือกมาสคาร่าคิ้วเราก็ต้องเลือกให้เข้ากับสีผมด้วย ก็ เลยต้องเป็นตัวนี้นะคะ Color My Brow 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 อันนี้เป็นเบอร์ 1 วิดีโอนี้เดี๋ยวเราขอตัดจบเพียงเท่านี้ เพราะว่าเรามากันถึง 11 นาทีแล้ว เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไป part 2 ค่ะ